โอเคก็ปุ่มก็รักกับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ เลิกเรียนละ จะกลับบ้านละ ก่อนกลับบ้านผมก็จะไปเบิกอะไหล่ Honda นะทุกคนเพราะว่าลูกค้า สั่งเบิกอะไหล่ Honda นะครับผมชิ้นเดียวแต่ผมก็ต้องไปเบิกนะครับผมเพราะเป็นหน้าที่นะเนี่ย X-Max โคตรแรงครับน้องๆไอ N-Max ก็ เดี๋ยวมาทุกคนก็เดี๋ยวไปผมไปแวะเบิกอะไหล่ Honda ด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเบิกเลยด้วยกันปะ ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ โอเคเลิกเรียนแล้วโอ้เด็กเลิกเรียนเร็วกลับบ้านวันนี้ก็วันพุธแล้วทุกคนวันที่ผมอัดคลิปเป็นวันพุธนะครับผมก็อยากกลับบ้านละ เฮ้ยไปแกล้งเพื่อนก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
แว้นกับพี่เอฟน้อง
ยังเปิดกล่องดิ
กูเปิดเปิดแล้วไปแว้นกับพี่ไปน้อง เออไปจะเรียนด้วยนะครับครับแล้วไปตัดผม
เอากระเป๋าเหรอ
เขาบอกไม่ได้แต่บอก ไปตัดผมดิ ตัดผมมานี่
ตัดเร็ว
โอ้ดีเออตัดอ่ะ
เทียวเทียว
เออเท่เท่เท่ ตัดผมก่อนตัด skinhead
โอเค
ให้กูล้านหนึ่ง ไอ้ก็ละ ยังลืมแฟนเก่าอะไรได้ ร้องเพลงไม่เคยจบสักทีกู ไปตัดผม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 ผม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 เอ้ยก่อนไปตัดผมต้องไปอันนี้เลยว่ะ ไปเบิกอะไหล่ Honda กัน เชิญครับอาจารย์ เออเออเออ เดี๋ยวดีนะทุกคนไปกลับบ้านผมอยากกลับบ้านละ เบิกอะไหล่ Honda เบิกอะไหล่ Honda ยังลืมแฟน แงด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  คำว่าเองได้ ก็บอกตังอยู่ไหนวะใต้บอกมั้ง ไปหาแล้วกัน ผมกลัวมุมกล้องผมกลัวมุมกล้องมันจะลงมาต่ำอยู่นะทุกคนรอบนี้ผมปรับกล้องลงมาอีกนิดนึงผมว่าเห็นมันเห็นฟ้าเยอะเกิน เสียงให้เสียงซิมซีปะ ดังแซะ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  เออ เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเฮ้ยจะมีนี้นี่หว่างานงิ้วนี่หว่าวันที่อะไหรวะสิบห้าถึงยี่สิบสองเราต้องหาอะไรกินสักหน่อยละ เดี๋ยวผมมารีวิวของกินให้ดูนะทุกคน ผมชอบผมชอบงานของกินงานงิ้วเขาว่าอร่อยเปิดไหมเนี่ยศูนย์ Honda เปิดอยู่เปิดอยู่ ขอเบิกอะไรหน่อยนะครับ ขอเบิกอะไรหน่อยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ จอดไหนดีจอดตรงนี้แล้วกันขออนุญาตนะครับ อุ้ยจะเราจะตัดคลิปดีไหมวะ ไม่ตัดหรอกเราไปดูด้วยกันดีกว่าเนาะ หาเป๋าตั้งก่อนหาเป๋าตั้งก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะทุกคนก็ต้องลองดูแล้วกันเนาะ มีตังพอเบิกไหมเนี่ยเออมีอยู่ไหมไป เอาโทรศัพท์กัน โอเคครับเดี๋ยวผมไปเบิกของกันดีกว่า ผมจะถอดหมวกออกนะทุกคน เบิกอะไรนะครับ เบิกอะไรนะครับ เอ่อของ พี ซี เอ็กซ์ ครับแกะ ฝาเปิดเกะไหมครับของ พี ซี เอ็กซ์ สีดำครับ
ฟ้าจิต
งานครับ
นี่อะไรแค่นั้น ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
เอาเอาตัวนี้นะ
เอาสีดำครับ
ครับ
ฝาฝาตัวนี้ครับ น่าน่าจะตัวนี้ไหมครับ ครับผมเอาตัวอันหนึ่งครับสีดำ
ของพี่มันต้องสั่งไว้นะครับ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวไปเช็คราคาให้ด้วยนะ
ได้ครับผม ไอ้นะครับ
เอาไปใส่เอง
ใช่ครับ
จ่ายเลยเนาะ
ครับ
อ๋อชื่อเบอร์โทรนะครับ
เต้ครับ ศูนย์เก้าสองครับ สี่แปดสอง ศูนย์หกหกห้า หกห้าครับ ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เขาก็จ่ายเงินก็เรารอบิลกับรอเงินทอนนะครับผมก็ราคาสองละ ผมผมไม่บอกราคาดีกว่าเนาะ ราคาประมาณฝาเกะพีเอครับผมราคาอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกลางๆนะครับผม ก็เราไปหาดูนะครับผม ก็แต่ถ้าใครเดี๋ยวค่อยพูดข้างนอกดีกว่าเนาะ ครับ ได้ครับ
บอกครับว่าไง
ครับผมขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนก็ได้บิลมาแล้วนะครับผมแล้วก็เงินทอนแล้วก็จ่ายแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเอาของมาถึงอีกทีเนาะ ก็ราคาใครอยากพูดถึงอ่ะ ใครอยากเบิกก็ มาเบิกกับผมได้นะครับผมผมก็ยังรับเบิกปกตินะครับผมใครอยากเบิกก็ ยินดีครับ ก็ราคากันเองนะครับผมค่าบริการไม่แพงหรอก คือคนรักรถด้วยกันจะรู้นะครับผมก็เข้ามาเบิกได้ถ้าราคามันไม่เยอะเกินผมก็สามารถออกออกให้ก่อนได้นะครับผมราคาพันสองพันเนี้ยเออเขาก็ ราคาเยอะหน่อยก็มัดจำไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับอะไรอย่างนี้เนาะเออ ใครอยากเข้ามาให้ผมเบิกได้ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ที่เฟซผมเลยธนกิจเหล่าลือชานะครับ หรือไม่ก็ เพจผมก็ได้ส่วนมากถ้าเป็นเพจผมก็ใช้มันเฟซจริงแหละขายของขายของก็อย่าไปติดต่อทางเพจก็ได้นะครับผม กลับรถก่อน ไป หาชิบหายเลย เฮ้ยร้อน ชิ้นเดียวผมก็ยังรับเบิกมาเลยนะครับผมไม่ได้ว่า ชิ้นน้อยชิ้นแล้วผมไม่รับเบิกนะครับผมผมรับเบิกทุกชิ้นนะครับแม้แต่น็อตตัวเดียวผมก็รับนะครับผมรับทุกอย่างนะครับ เรื่องเบิกอะไรเนี่ยเออมาเลยเบิกอะไหล่ Honda เนี่ยผมรับนะครับผมก็ ถ้าใครอยากเบิกจริงๆก็ทักมาที่เฟซผมก็ได้นะครับก็เฟซผมก็ธนกิจเราลือชานะครับหรือไม่ก็เพจผมก็ตอนนี้ชื่อเพจผมมันชื่อว่าลาเต้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูแล้วก็แต่ถ้าบางทีเพจมันอาจจะเปลี่ยนชื่อเพราะว่าผมแจ้งแจ้งเปลี่ยนชื่อไปนะครับผมไม่ไม่รู้ว่ามันจะให้ผ่านหรือเปล่าก็ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างอีกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะเออทั้งเฟซผมแล้วก็เพจผมก็เข้าไปดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมเออ ก็อย่างหนึ่งก็เรื่องน้ำยาดูแลรถที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของมาโซนโซนมหาสารคามนะครับโซนแถวๆเนี้ยเออคือผมเป็นตัวแทนหลักเลยนะครับผมก็ติดต่อผมมาได้เพราะว่าชุดที่แล้วผมเอามาสองร้อยขวดก็หมดแล้วนะครับผมคือผมไม่คิดว่ามันจะขายดีขนาดนี้นะครับผมก็เกลี้ยงเลยอืม คือมันคือเพื่อนผมอย่างเงี้ยที่เคยซื้อไปอีกอะซื้อไปคนแบบเขาผมขายเป็นคู่คือมีมีน้ำน้ำยายางดำแล้วก็น้ำยาแว็กนะครับ ก็คือมันมันไม่จำเป็นต้องเช็ดรถอะคือเช็ดรองเท้า เช็ดอะไรอะ เออดูแลรถอะไรเงี้ยคือชิ้นดงชิ้นดำเงี้ยคือดูแลได้หมดนะครับผมก็เงาวิ่งวิ่งอะคือเพื่อนผมแบบมันบอกว่ามันมันมันสั่งไปใช้แค่คู่หนึ่งอะทั้งยางดำแล้วก็แว็กรถอะ มันใช้ไปแค่ไม่ถึงครึ่งขวดอะมันมันมันจองผมอีกคนละสามสี่ขวดอย่างเงี้ยทุกคน คือมันจองผมเยอะมากอะ อะไรของมึงวะ คือแบบคน คนจองผมเยอะมากอะไม่รู้แบบ เอ้ยมันขายดีขนาดนี้เลยเหรอวะผมก็ยังงงอะคือผมก็ลองเลยก็เลยลองลองมาใช้เองนะครับว่าเออมันก็ดีจริงนะ รู้สึก รู้สึกว่ารถรถ รถเงาขึ้นรถฉ่ำขึ้นอะโอเคเลยนะพูดถึงอะเออก็ มาสั่งได้ที่เพจผมหรือว่าเฟซผมได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ตามนั้นเลยเออถือว่าดีอะผมแนะนำเลยฉ่ำแบบวิ่งวิ่งเลยนะคือน้ำไม่เกาะอะเออเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะคลิปรีวิวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมว่ามันดีขนาดไหนอะไรยังไงนะครับโอเคก็งั้นแหละ วันนี้ก็มาพูดไม่รู้อ่ะผมก็คงทำคลิปแนวนี้แหละใครอยากสั่งได้ก็สั่งได้นะครับผมก็ หรือใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเออถ้าแบบลองซื้อไปใช้แล้วมันดีจริงอ่ะอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายผมก็ ยังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะทุกคนเริ่มต้นที่สิบขวดยี่สิบขวดสามสิบขวดก็ว่ากันไปเนาะเออ เดี๋ยวเขาว่ากันแหละว่าผมก็สามารถ กำไรคือใครอยากมีรายได้ระหว่างเรียนเงี้ยติดต่อผมมาได้เลยผมส่งให้ราคาถูกแน่นอนครับผมบอกเลยว่าผมเป็นตัวแทนรายใหญ่ทุกคนก็สต็อกของก็หลายหลายร้อยขวดเหมือนกันแหละเออ ก็สั่งได้นะครับผมนะทุกคนอยากมีรายได้เงี้ยคือติดต่อมาได้เลยครับ ตื้อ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  ยอยอ <coughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วเลิกเรียนกลับบ้านกันดีกว่า นอนนอน ก่อนจะไปตัดบ้านเอ้ยก่อนจะไปตัดบ้านก่อนจะกลับบ้านต้องไปตัดผมแล้วเนี่ยลืมมาตัดผมเลยพรุ่งนี้มีตรวจระเบียบวินัยเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สอบแล้วสอบแล้วผมก็คงจะ สอบเสร็จก็น่าจะปิดเทอมปิดเทอมเล็กกันทุกคนก็ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์อะผมก็น่าจะเคลียร์งานนะครับทุกคนเคลียร์งานลูกค้าที่เอารถมาจัดสภาพบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับผม อาจจะนั่งทำให้มันเสร็จ เออก็ แพ็คน้ำยาเงี้ยผมก็ออเดอร์ผมมีส่งประจำเลยนะตั้งแต่เอามาเนี่ยก็ส่ง อย่างน้อยๆมีสิบมีห้าคู่อะอย่างทุกวันนะมีประมาณห้าคู่อะ เออก็ ราคาขวดละหกสิบเก้าบาทนะครับอย่างเดียวถ้าสองขวดหนึ่งร้อยบาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ถ้าแต่ถ้าสั่งสี่ขวดขึ้นไปอ่ะ ก็จัดส่งให้จัดส่งด่วนให้ฟรีนะครับเออก็เข้ามาสั่งได้นะคือราคาถูกมากอ่ะมีน้ำยาแว็กที่ไหนไหมราคาไม่ถึงร้อยอ่ะเออไม่มีหรอก คือหายากราคาเนี้ยผมบอกเลยอย่างมากก็เป็นร้อยอ่ะร้อยอัพอ่ะ อันนี้แบบ ถึงราคาเราจะถูกแต่ว่าคุณภาพผมไม่ได้ผมว่าไม่ได้แบบนั้นนะเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นคนรักรถขนาดไหนเออว่าผมดูแลรถขนาดไหนอ่ะถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าเอามาขายหรอกเพราะว่าผมก็ใช้เองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้ผมใช้เองนะครับ เพราะว่าผมต้องรีวิวรถให้ลูกค้าดูรถผมเนี่ยราคาขนาดเนี้ยผมก็เอาแบบแว็กราคาแค่เนี้ยมาใช้อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ ดีดีกว่าบางแบรนด์ราคาแพงๆกว่านี้ด้วยนะทุกคนผมบอกกล้าพูดเลยกล้าเพราะว่าผมรับประกันจากปากผมเลยว่าผมก็ใช้เองนะครับก็สนใจก็สั่งได้นะทุกคน แล้วใช้แล้วใครเคยใช้แล้วคอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันจะดีมันดีจริงไหมผมไม่อยากจะผมไม่อยากโม้เยอะหรอกเออ ไหนวะ ตรงไหนวะลืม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  ลืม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  ตรงไหนวะลืมวะ แถวนี้แหละเนี่ยขวามือนี่ไง นี่ร้านตรงนี้ร้านตรงนี้ โอเคนี่ไงร้านไหนวะ เดี๋ยวว่าไม่เปิดเถอะ นี่ไงนี่ไง อาตีนี่ไงร้านนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดผมก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ก็เอาไว้แค่คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้แหละเพราะมันค่ำแล้วทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าตัดผมก่อนนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around.